ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องอยู่กับบรรยากาศรอบกองไฟนะครับในคอกวัวของชาปัญญาฟาร์มนะครับก็อากาศค่อนข้างเย็นนะครับแล้วก็หนาวในยามมื้อคืนนะครับชาปัญญาฟาร์มก็โอ้หลายปีดีดักคักเลยนะครับพี่น้องครับบ่ได้ ดังไฟให้งัวนะครับอันนี้ก็ดังไฟให้งัวใส่โดนฟืนใหญ่ไปสองโดนนะครับเพราะมันได้ อ่าพอสิได้อุ่นจักหน่อยนะครับหา มันหนาวจัดๆในยามมื้อคืนนะครับเพราะงัวได้มานอนใกล้กองไฟนะครับมันเป็นงัวใหญ่แล้วนะครับพี่น้องครับงัวใหญ่มันบ่เอาหางเข้าไปกี้นะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับชาปัญญาฟาร์มเราก็ยังอยากจะพูดถึงเรื่อง โรคปากเท้าเปื่อยในวัวในควายนี่นะครับเพราะว่าเฮาก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับจากการแพร่ระบาด ของโรคปากเท้าเปื่อยที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นหยังพี่น้องบางคนอาจสิเข้าใจว่าชาปัญญาฟาร์มอยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นสิมาใส่ใจหยังกับการแพร่ระบาดของโรคปากเท้าเปื่อยในจังหวัดสุรินทร์นะครับมันสิแพร่ระบาดมาฮอดเมืองพลขอนแก่นอยู่ตินะครับผมขอเรียนตามตรงนะครับว่าชาปัญญาฟาร์มเนี่ยเราตั้งอยู่ที่บ้านวังขอนพาดหมู่ที่สองตำบลโจนน้องแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ พื้นที่ รอยต่อของเฮาที่สิไปหาจังหวัดสุรินทร์นะครับเราห่างจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรครับขับรถสองชั่วโมงครับพี่น้องครับคันออกจากเมืองพลเนี่ย จากบ้านผมเนี่ยไปหนองสองห้องไป พยัคฆ์ไปพุทธไธสงนะครับ ไป กะฮอดชุมพลนะครับคันจำบ่ผิดนะครับกะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับแล้วสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ชาปัญญาฟาร์มได้ติดตามข่าวนะครับจาก พี อาร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับโดยกรมปศุสัตว์นะครับเพิ่นก็ได้รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคปากเท้าเปื่อยในจังหวัดสุรินทร์นะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ที่แต่แห่งผมเข้าไปเบิ่งข้อมูลณวันนี้นะครับแต่เพิ่น รายงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับโดยเป็นคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะครับในเพจนะครับของปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ปรากฏว่า จังหวัดสุรินทร์ก็มีการประชุมนะครับในการแก้ปัญหาสถานการณ์โรคปากเท้าเปื่อยนี้นะครับและก็ในข้อมูลที่เพิ่นได้แจ้งไว้นะครับปัจจุบันนะครับข้อมูลณเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงัวติดโรคปากเท้าเปื่อยที่ได้รับการแจ้งนะครับที่ได้รับการแจ้งนะครับ เจ็ดพัน กว่าตัวครับพี่น้องครับและก็เสียชีวิตไปแล้ว หกร้อย กว่าตัวนะครับที่ได้รับการแจ้งนะครับ ติดอยู่ เจ็ดพัน กว่าตายไปหกร้อยกว่านะครับคิดเป็น แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเชื้อมันน่าจะรุนแรงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับและตอนขณะนี้ปัจจุบันนะครับ จังหวัดสุรินทร์มี สิบเจ็ด อำเภอนะครับ มีวัวที่ตายด้วยโรคปากเท้าเปื่อย สิบห้า อำเภอนะครับ มีแค่สองอำเภอที่ยังบ่ได้มีงัวตายนะครับ แต่ทั้งจังหวัดติดเชื้อโรคปากเท้าเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นั่นครับพี่น้องครับ สถานการณ์นี้มันค่อนข้างที่จะแพร่ระบาดเป็นวงกว้างแล้วนะครับ แล้วบัดที่เนี่ยชาปัญญาฟาร์มเฮากะทั้งติดตามสถานการณ์ที่มันอาจจะมาใกล้อ่าอำเภอใกล้เคียงของเรารวมถึงมันอาจสิมาหาคอกของเฮาได้นำนะครับ เพราะว่าเฮากะห่างจากอำเภอชุมพลบุรีของจังหวัดสุรินทร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง แล้วจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีเขตต่อติดกับอำติดกับจังหวัดนะครับร้อยเอ็ดนะครับ สารคามศรีเกษบุรีรัมย์นะครับพี่น้องอ่าแล้วก็ที่พี่น้องได้แจ้ง ข่าวสารเข้ามาทางชาปัญญาฟาร์มนะครับ ก็ได้แจ้งแล้วนะครับว่าทางร้อยเอ็ดก็มีพบการระบาดนะครับ ทางโคราชก็มีพบการระบาดนะครับทางโคราชก็อาจจะเป็นเชื้อโรคปากเท้าเปื่อยที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ อาจจะไม่ใช่ที่แพร่ระบาดจากจังหวัดสุรินทร์ไปนะครับพี่น้องครับครับพี่น้องกับโรคปากเท้าเปื่อยนะครับก็ย้ำกันอีกทีนึงนะครับ ก็อาการของโรคมันก็มีน้ำลายฟูมปากนะครับ มีน้ำลายไหลย้อยนะครับ เป็นแผลในช่องปากเหมือนแผลร้อนในพอมันแตกแล้วมันก็เป็นแผลเฮ็ดให้งัวเจ็บปากนะครับ แล้วก็รวมถึงมีอาจจะมีไข้ร่วมด้วยนะครับ บางตัวก็สิเป็นร้อนในนะครับ บางตัวก็มีกีบเท้าแตกเป็นแผลลึกร่องแดงนะครับก็เป็นอาการของโรคนะครับ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันของจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพิ่นก็ได้ไล่ฉีดวัคซีนทุกอำเภอนะครับปศุสัตว์ทุกอำเภอก็ได้ไล่ฉีดวัคซีนรอบนอกที่ไม่ใช่ วงการแพร่ระบาดของ โรคปากเท้าเปื่อยนะครับ หม่องที่บ่ได้คอกที่ บ่บ่ได้ติดนะครับ เพิ่นก็ไล่ฉีดวัคซีนนะครับล้อมรอบนะครับ แต่แห่งคอกที่ติดแล้วเพิ่นก็บ่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ก็รักษาตามอาการนะครับ เพราะว่าบัดที่มันติดไปแล้วมันก็ฉีดวัคซีนบ่ได้นะครับ พี่น้องครับย้อนว่าอ่ามันติดเชื้อโรคไปแล้วก็ต้องรักษาตามอาการนะครับ แล้ววัคซีนก็มีระยะเวลาในการอ่า สิเฮ็ดให้มันมีภูมิในตัวงัวมันก็จำเป็นที่ต้องอาศัยระยะเวลานะครับ ฉีดเข็มแรกไป สามถึงสี่ สัปดาห์จั่งให้มาบูสต์เข็มสอง วัคซีนมันจั่งค่อยสิเริ่มทำงานปกป้องตัวงัวนะครับพี่น้องครับพี่น้องเอ่อ จากที่ผมได้ฟังนะครับ ท่านรองผู้ว่ากับท่านปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เพิ่นอ่าเว้านะครับ เพิ่นก็ว่าวัวมันตายมากในช่วง นี้ที่เป็นโรคปากเท้าเปื่อยก็ย้อนด้วยว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาดมันเป็นวงกว้างนำเชื้ออาจสิมีการรุนแรงนำแต่เพิ่นบ่ได้ระบุว่าจากแลบวิจัย ผลตรวจว่าเป็นไทใดนะครับ เพิ่นบ่ได้แจ้งนะครับ แต่แห่งส่วนหนึ่งที่มันตายหลายก็ย้อนว่าในเขตพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคส่วนหนึ่งอยู่อำเภอที่อยู่ใกล้ ทางกัมพูชาที่มีการสู้รบนะครับที่มีการ สู้รบกันนะครับงัวควายเองก็อาจจะไม่ได้รับการดูแลมันก็จ่อยพอมันจ่อยแล้วบางตัวมีเป็นโรคพยาธิเม็ดเลือดนะครับก็บ่แม่นบางตัวนะครับหลายตัวเป็นโรคพยาธิเม็ดเลือดอยู่ก่อนแล้วนะครับพอติดโรคปากเท้าเปื่อยมันอ่อนแออยู่แล้วมันติดโรคปากเท้าเปื่อยเข้าไปมันก็เฮ็ดให้งัวมันล้มไวก็เลยตายไวนำนะครับเพิ่นก็แถลงการว่าแบบนั้นนะครับและปัจจุบันจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีการสั่งปิดตลาดนัดโคกระบือห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ทั้งจังหวัดโดยไม่มีกำหนดนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับเพิ่นก็ว่าแบบนั้นนะครับพี่น้องครับในส่วนของเพิ่นสิประกาศเป็นเขต ภัยพิบัติของโรคนะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิตั้งวอร์รูมการประชุมวันจันทร์นะครับ ว่าสิตั้ง วันจันทร์หรือวันที่สามธันวาประมาณนี้แหละครับพอตั้ง แล้วก็ประกาศว่าเป็นเขตภัยพิบัติโรคอุบัติใหม่หรือเป็นภัยพิบัติที่ได้เกิดขึ้นกับงัวกับควายเนี่ยเกษตรกรที่มีความสูญเสียจากงัว จากควายที่ติดโรคปากเท้าเปื่อยแล้วตายก็จะได้รับเงินชดเชยนะครับแต่ในส่วนเงินชดเชยสิได้เท่าใดเงินสิฮอดมือมื้อใดอันนั้นก็เป็นเรื่องของ จังหวัดที่เพิ่นสิเฮ็ดต่อเนื่องต่อไปนะครับก็สิยังพอได้มีความหวังพอสิยังยิ้มได้นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ที่สูญเสียวัวสูญเสียควายนะครับก็ยังอาจสิได้รับเงินชดเชยนะครับเงินช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิประกาศเป็นเขต ภัยพิบัตินะครับเพิ่นก็ว่าจังซั่นนะครับที่ผมอ่านข่าวที่ผมดูข่าวนะครับครับพี่น้องถ้ามีการ ตายของวัวโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับบ่ว่าสิเป็นโรคปากเท้าเปื่อยบ่ว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่นะครับ ปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็แนะนำนะครับว่าสี่สิ่งที่ห้ามทำนะครับหนึ่งเลยเอ่อสี่สิ่งที่ต้องทำนะครับหนึ่งเลยก็คือแจ้งนะครับแจ้งปศุสัตว์อำเภอแจ้งหมออาสาใกล้บ้านนะครับ สองก็เลยห้ามนะครับห้ามกินห้ามเคลื่อนย้ายห้ามผ่าซากสัตว์ห้ามผ่าซากงัวห้ามผ่าซากควายนะครับสามก็คือกันนะครับกันกะกันบริเวณบ่ให้งัวให้ควาย เข้าไปหาหม่องที่มีงัวตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับสี่ก็คือรอนะครับรอเจ้าหน้าที่มาตรวจนะครับมาตรวจแล้วก็ทำการพิสูจน์นะครับว่ามันตายเพราะสาเหตุอันใดเพราะโรคชนิดใดนะครับก็ได้ความรู้มาจากเพิ่นนะครับก็อ่านเบิ่งจากเพิ่นนะครับครับพี่น้องก็ สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคปากเท้าเปื่อยในวัวในควายมันก็สิมักเกิดในห้วงนี้นะครับพี่น้องครับปลายฝนต้นหนาวนะครับกอบกับปีนี้นะครับมันหนาวเฉียบพลันมันอากาศมันแปรปรวนแบบหนาวเฉียบพลันเปลี่ยนแปลงวืบวาบทุกพื้นที่นะครับมันก็เลยอาจจะมีการแพร่ระบาดหรือการเกิดโรคปากเท้าเปื่อยขึ้นในหลายจังหวัดนะครับแต่ครับพี่น้องครับอ่าก็ด้วยคือว่านั่นแหละครับพี่น้องครับอ่า จังหวัดสุรินทร์นะครับผมดูข่าวทาง เอ็น บี ที นะครับเพิ่นก็ว่า อ่ามันเป็นการระบาดหนักและมีความรุนแรงมากที่สุดในรอบสิบปีเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะครับก็ด้วยความที่มันมีงัวติดเชื้อโรคหลายแล้วก็งัวก็ตายหลายนะครับพี่น้องผมก็ไปหาข้อมูลมาว่าอ่ามันมีอุบัติการณ์เกี่ยวกับโรคของวัวที่ทำให้วัวควายเนี่ยมันเสียชีวิตหลายปานนี้จักเทื่อบ่นะครับในสิบปียี่สิบปีย้อนหลังนะครับก็อ่ามันก็อาจสิเคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงของปีหกหนึ่งจั่งซี้นะครับโรคปากเท้าเปื่อยในงัวในควายก็มีตายนะครับทางอ่า นครพนมก็มีตายสามร้อยกว่าตัวนะครับตอนนั้นก็ว่าถือว่าหลายคักแล้วล่ะไปครับพี่น้องครับแต่บัดทีนี้ก็มามีอยู่สุรินทร์นะครับซึ่งยังไม่ได้อ่าหยุดยังไม่ได้ควบคุมโรคได้นะครับทางปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ทางรองผู้ว่าเพิ่นก็ว่ามันก็ดีขึ้นแต่ก็อยู่ในลักษณะที่ยังทรงตัวนะครับบ่ได้ว่ามันหยุดการแพร่ระบาดไปแล้วเดะครับมันทรงตัวอยู่มันเพียงดีขึ้นเพียงแค่นั้นนะครับแค่ ตอนนี้ก็กำจัดวงก็ไล่ อ่าปูพรมฉีดยาฆ่าเชื้อปูพรมฉีดวัคซีนนะครับ อ่า มันก็เลยปีนี้ก็เลยว่าถือว่าน่าจะเป็นไทใหม่นะครับหรือว่าอ่า เป็นไทที่บ่ตรงกับวัคซีนที่ได้รับการฉีดในจังหวัดสุรินทร์ นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้มีการแพร่ระบาดหลายและก็ติดเชื้อหลายนะครับพี่น้องแล้วคราวนี้เนี่ยเรากลับมาย้อนถึงอ่าอุบัติการณ์ของโรคที่ทำให้วัวควายตายมากที่สุดนะครับที่ย้อนหลังไปห้าปีสิบปียี่สิบปีนะครับ มันก็สิแปเป็นโรค lumpy skin นะครับที่มันครองแชมป์ที่เฮ็ดให้งัวควายล้มตายเป็นเบื่อนะครับในปีอ่าหกสี่นะครับย้อนว่า lumpy skin มันเป็นโรค ในวัวในควายที่อุบัติใหม่นะครับณตอนนั้นก็คือมันแพร่กระจายไปทุกพื้นที่แล้วก็คนบ่ได้มีความรู้กับเรื่องโรค lumpy skin และก็บ่ได้มีวัคซีน lumpy skin และก็บ่ได้รู้วิธีการรักษาเกี่ยวกับ lumpy skin ในช่วงนั้นนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้งัวควายติดเชื้อโรค lumpy skin เป็นหลายหมื่นตัวนะครับและก็ตายหลายพันโตคือกันนะครับพี่น้องครับมันรวมๆทุกจังหวัดนะครับมันไปทุกพื้นที่นะครับ lumpy skin เพราะว่าตอนนั้นก็บ่รู้ว่าอิหยังมันเกิดมาจากหยังนะครับรักษาจั่งใดนะครับอิหยังเป็นพาหะนะครับก็บ่รู้นะครับก็เลยเฮ็ดให้มัน รักษาไปสมปูสมปุ้ยนะครับต่างคนต่างรักษานะครับแต่หมอก็บ่มีความรู้ในตอนนั้นนะครับกว่าสิไปอ่า วิจัยพ้อว่ามันเป็นโรคเกิดจากหยังมาเฮ็ดวัคซีนแบบใดรักษาวิธีการใดจั่งค่อยสิหายนะครับมันก็เฮ็ดให้วัวควายมันตายไปหลายพันตัวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือณตอนที่ lumpy skin มันระบาดนะครับมันมีการระบาดลงในคอกงัวอ่าขนาดใหญ่ลงในฟาร์มขนาดใหญ่นะครับฟาร์มที่มีงัวเป็นห้าร้อยตัวเป็นพันตัวจั่งซี้นะครับมันก็เลยมีการสูญเสียค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ วัคซีนโรค lumpy skin มันก็มีแล้วนะครับที่ฉีดวัคซีนโรค lumpy skin ไปอาจจะ มีการแพร่ระบาดของ lumpy skin มาฮอดคอกแหน่พอเห็นแล้วก็มีความรู้ในการที่สิรักษานะครับพอเจอแล้วก็รีบรักษาฉีดยาแก้อักเสบฉีดยาแก้เชื้อฉีด ยาแก้ไข้คือกันนี่แหละครับพี่น้องครับตุ่มของ lumpy skin มันก็สิบ่ได้เป็นตุ่มที่แพ้ ขึ้นบุดๆๆๆๆแบบท้าวแสนปมนะครับมันก็ทั้งที่วัวมันวัวเองก็ได้รับวัคซีนนะครับพอได้รับวัคซีนมันก็อาจสิเป็นแค่เป็นตุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่พอได้รับยาฆ่าเชื้อได้รับยาอ่าแก้อักเสบได้รับยาแก้ไขตุ่มมันก็ฝ่อกะยุบนะครับสำหรับวัวที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับครับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้อง โรคในวัวในควายมันก็มีหลายโรคคือว่านะครับบางทีมันก็โรคตามฤดูกาลนะครับอย่างโรคปากเท้าเปื่อยก็โรคอยู่ในธรรมชาติแล้วก็เป็นโรค แทบที่จะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโรคประจำพื้นถิ่นประจำท้องที่ประจำชาติไปแล้วก็ได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันอยู่ในธรรมชาตินะครับทุกครั้งที่สภาวะอากาศมันได้ที่มันก็มาของมันนะครับแต่ทุกโรคนะครับเราผู้เลี้ยงวัวเองนะครับเราก็ต้องมีความรู้นะครับมีความรู้เกี่ยวกับโรคมีความรู้เกี่ยวกับการป้องกันมีความรู้เกี่ยวกับการรักษานะครับเฮาก็สิบ่ได้ตื่นตระหนกกับโรคของงัวแต่อย่างใดนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ เราจะต้องมีการป้องกันฉีดวัคซีนในทุกๆหกเดือนนะครับอย่างน้อยก็คือเนี่ยแหละครับพี่น้องครับปีหนึ่งต้องฉีดวัคซีนสองเทื่อนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้สามเทื่อแม่นดีนะครับแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งก็ที่ ปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เพิ่นเว้าฮอดนะครับก็คือโรคเกี่ยวกับพยาธิเม็ดเลือดนะครับพยาธิเม็ดเลือดก็มาทั้ง แมลงวันยุงลิ้มเหลือบไรนะครับมันก็กัด งัวที่มีเชื้อโรคพยาธิเม็ดเลือดมันก็ไปกัดตัวอื่นนำมันก็ส่งผลไปหาวัวตัวอื่นด้วยซ้ำไปนะครับแต่แห่งหลักๆแล้วในส่วนมุมมองของชาปัญญาฟาร์มนะครับ สำหรับโรคพยาธิเม็ดเลือดคือพาหะอันดับหนึ่งที่เฮ็ดให้เลือดงัวเป็นพิษคือเห็บครับพี่น้องครับมันบ่ได้ไอ้พวกแมลงอ่า ยุง กับเหลือบหมู่เนี่ยคือมันสิกัดงัวตัวที่เป็นพยาธิเม็ดเลือดแล้วไปส่งต่อตัวอื่นได้อาจสิแม่นนะครับแต่ตัวที่มันเฮ็ดให้งัวเป็นพยาธิเม็ดเลือดคือเห็บเลยนะครับพี่น้องครับเห็บอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมเคยเลี้ยงหมานะครับผมเลี้ยงไซบีเรียนนะครับแล้วบัดทีเนี้ยก็มันขนยาวพอขนยาวๆแล้วเราก็บ่ได้สังเกตคักปานนั้นนะครับเราอาบน้ำให้ก็บ่ได้พีบ่ได้แปรงขนบ่ได้เป่าขนขนาดนั้นนะครับหลงลืมไปแค่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ที่บ่มีเวลาว่างอาบน้ำให้หมานะครับก็ปรากฏว่ามันก็คือจั่งเป็นซึมๆเหงาๆมีเลือดไหลออกทางจมูกนะครับบัดไปเปิดเบิ่งมีแต่แนวเดียวเลยครับมีแต่เห็บบักแปดขานะครับหลังจากนั้นก็สงสารหมานะครับหมาก็ไปหาหมอก็เป็นหมอก็ว่าหมาเป็นพยาธิเม็ดเลือดหมาก็ว่า หมาบ่ได้ว่าหมอหมอว่าหมาเป็นพยาธิเม็ดเลือดนะครับก็ต้องมีการถ่ายเลือดนะครับไปถ่ายเลือดนอนอยู่โรงพยาบาลสองมื้อนะครับเบิดไป หกพัน นะครับพี่น้องครับก็เลยว่าโอ้ยนะครับคันคันกูปัวมึงเบิดกูก็เบิดกูก็ตายก่อนนะครับก็เอากลับบ้านไปก็มาเบิ่งใจกันซะก็อยู่รอดมาได้นะครับหลังจากนั้นก็อยู่รอดมาได้ประมาณสองเดือนนะครับแต่ก็ฟื้นตัวไม่ได้นะครับก็ด้วยว่าเลือดมันเป็นพิษไปแล้วมันต้องได้รับการถ่ายเลือดหรือได้รับการดูแลแบบค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับถ่ายเลือดเสียออกรับบริจาคเลือดหมาใหม่เข้ามา เลือดหมาที่แข็งแรงเข้ามามันจะค่อยสิรอดนะครับในตอนนั้นนะครับครับพี่น้องครับก็ขอไอ้นอกเรื่องจากงัวมาลากยาวมาจนหาหมาไปหาหมอนะครับก็ มื้อนี้ก็พอได้มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับชาปัญญาฟาร์มเราก็ไม่อยากได้อยากจะอ่า นำเสนอแล้วเฮ็ดให้พี่น้องเป็นความตระหนกนะครับแต่เราอยากให้พี่น้องเกิดความตระหนักนะครับตระหนักรู้ทั้งเรื่องโรค ปากเท้าเปื่อยนะครับตระหนักรู้ถึงการแพร่ระบาดตระหนักรู้ถึงว่ามันเกิดมาได้จั่งใดแล้วก็อยากให้ตระหนักรู้ถึงวิธีการป้องกันและรับมือนะครับและก็เราอยากพูดถึง สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับของโรคปากเท้าเปื่อยนะครับที่มีการแพร่ระบาดอย่างกว้างขวางนะครับที่ชาปัญญาฟาร์มตามติดสถานการณ์กะนี่แหละครับพี่น้องครับเฮาก็บ่ได้อยู่ไกลจาก จังหวัดสุรินทร์พอปานใดนะครับอำเภอพลห่างจากชุมพลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับคันว่าชุมพลบุรีมีวัวที่เป็นโรคปากเท้าเปื่อยมันก็อาจสิมาหาพยัคฆ์หาพุทไธสงหาสองห้องมาหาเมืองพลได้ณเวลาอันใกล้นะครับแต่แห่งปัจจุบันเฮาก็ได้งัวเฮาก็ฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะครับก็ได้ติดตามสถานการณ์ดูวัวตลอดนะครับตื่นมาเช้าๆก็ฟ้าวมาเบิ่งงัวนะครับ ว่ามันมีอาการของโรคบ่นะครับแต่ก็ณปัจจุบันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่มื้อนี้ก็ได้กินหญ้าน้อยแน่นะครับกลับมาฮอดบ้านค่ำแน่ไปตัดหญ้ามาให้งัวก็ มืดๆค่ำๆนะครับ ทั้งตัดได้อยู่ประมาณแปดหอบนะครับปกติผมตัดมาให้สิบ สิบสี่นะครับเพราะว่าณปัจจุบันในแปลงเทเลมมันเหลือหญ้าน้อยแล้วนะครับตัดมาเพื่อไว้ให้มันกินยามมื้อเว็นนำนะครับแต่แห่งปัจจุบันแต่แห่งมื้อนี้ก็ตัดได้อยู่แปดหอบหนึ่งนะครับเคียงห่างครับพี่น้องครับเคียงตัดหญ้าห่างก็เลยนะครับเรื่องเหลือโตนงัวนะครับบัดที่นี้ก็เป็นอากาศสีหนาวๆนะครับก็ เบิ่งระพินไพวันหลายนะครับฟังระพินไพวันใน YouTube หลายนะครับก็เลยมาลองก่อกองไฟ <laughs> นะครับให้งัวพอได้อ่ามานอนฝิงไฟนะครับห่าเขาหนาวแรงนะครับห่าเขาหนาวแรงห่าตีหนึ่งตีสองแล้วมันอากาศเย็นแรงนะครับครับพี่น้องครับก็พอได้มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับรายงานสถานการณ์ให้ทราบนะครับสำหรับท่านที่ อยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดนะครับหรือว่ามันเกิดการระบาดของโรคแต่ไม่ แต่ไม่ได้ใกล้พื้นที่ระบาดเลยนะครับแต่มันเกิดสถานการณ์ของโรคปากเท้าเปื่อยในพื้นที่ของท่านก็แจ้งพี่แจ้งน้องกันเข้ามาได้นะครับพี่น้องครับก็ ถือว่าซอยกันนะครับซอยกันผู้ที่อยู่ใกล้ได้มาเบิ่งคลิปได้มาอ่านคอมเมนต์ก็จะได้ระวังโตขึ้นนะครับพี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโรคปากเท้าเปื่อยก็เป็นโรคแทบสิเป็นโรคประจำทุกท้องที่นั่นแหละครับพี่น้องครับมันซ้ำกันกับโรคไข้หวัดในคนนั่นแหละครับพี่น้องมันเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับอยู่ในธรรมชาตินะครับเวลาที่อากาศมันได้แล้วมันก็จะเกิดเชื้อโรคของมันนะครับงัวตัวที่อ่อนแอมันก็สิมีโอกาสที่จะเสี่ยงเกิดโรคปากเท้าเปื่อยนะครับพอมันเกิดโรคแล้วมันก็แพร่ระบาดไปหางัวตัวอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นในหน้าหนาวนี้นะครับนอกจากที่เราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าวัวมันต้องกินทุกวันนะครับเฮาก็อย่าจะให้มีความเจ็บความไข้นะครับเพราะว่าเฮาต้องได้หาให้งัวกินทุกมื้อนะครับตัววัวเองเราก็ต้องได้ใส่ใจดูแลรักษาวัวนะครับเพราะว่าวัวตัวหนึ่งมันก็มีมีมูลค่าหลายนะครับแม้แต่ว่าราคามันสิถูกแต่มันก็ยังมีมูลค่ามากนะครับมากทั้งราคางัวราคาเงินมากทั้งราคาแก่จิตใจเฮาผู้เลี้ยงเองนำนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาพี่ลาน้องเสียแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างหรือไม่มีสาระเลยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับการเลี้ยงวัวบ่มีผิดมีแต่ถูกครับพี่น้องครับพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชาปัญญาฟาร์มด้วยนะครับลาไปก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวหาโดนฟืนมาอีกจักโดนไว้ให้งัวนะครับเดี๋ยวมันสิบ่สอดแจ้งนะครับเดี๋ยวสังแม่เฒ่าสิตื่นขึ้นมาว่า เอ่อ คือขี้ร้ายแท้นายดังไฟให้งัวฝิงบ่ฮอดเช้านะครับครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม